ก็สวัสดีครับ ผมนายสิริกรณ์ ละมูลนะครับ ก็ สิ่งที่เรียนในวิชาชีวิตและสันติสุขนะครับ ก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ทำให้ผม ได้รู้จักถึงการใช้ชีวิตนะครับ การมีเป้าหมายในชีวิต และการวางแผนชีวิตนะครับ การวางแผนชีวิตนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง อย่างเช่น ผมจะไปสอบใช่ไหมครับ สอบปลายภาคนะครับ ผมก็ต้อง เตรียมตัวสอบ ผมมีรายวิชาอยู่ วิชาเอกอยู่ประมาณ 4 วิชา 5 วิชานี่แหละครับ แล้วก็ วางแผนการอ่านหนังสือนะครับ ก็ ก่อนที่จะสอบ ประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ครับ ก็ ผมเริ่มทุกวันนี้ก็เริ่มอ่านหนังสือครับ ก็ นัดเพื่อนติวกันที่คณะบ้าง หรือว่าอยู่ที่ห้องเพื่อน หรือว่าอยู่ที่ห้องเรา แล้วก็หรือว่าจะอยู่ที่ สถานที่คาเฟ่อาจจะเป็นคาเฟ่หรือว่าจะเป็นร้านอาหารก็ได้ครับ ก็พากันติว จนถึงดึกทุกวันเลย ติวตั้งแต่ประมาณ บ่ายโมงจนถึงประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ยครับ ก็ ทุกวันเลย วันนี้ก็ไม่ได้ติวครับ ก็ขอเพื่อนหยุดพัก 1 วันครับ เพราะว่า เหนื่อยมากๆ แล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่า อ่านหนังสือมานานหลายวัน เลยทำให้รู้สึกว่า สมองเหนื่อยล้า แล้วก็ขอหยุดพักสักวันครับ วันนี้ก็ได้รีแลกซ์วันนี้ได้นอนอยู่ห้องแล้วก็ได้ เปิดเพลงฟังครับ ก็ผมชอบฟังเพลงพวก เพลงแนวป๊อปแนวลูกทุ่งก็ฟังได้ น่าจะได้ทุกแนวนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะฟังแนวแบบ ป๊อปหน่อย ก็ ความสนใจของผม อีกเรื่องนึงก็คือผมเป็นคนที่แบบชอบออกกำลังกายนะครับ ก็ ตอนเย็นของเกือบทุกวันเลยก็ชอบไปวิ่งอยู่ที่สนามฟ้า ก็ รู้สึกว่าการ ได้ออกไปวิ่งมันก็ช่วยลดความเครียดเราได้ มันช่วยให้เราแบบ ความคิดในเชิงลบ น้อยลงนะครับ แล้วก็ทำให้เราแบบ ไม่เครียด เวลาเราเหนื่อยมันจะเหมือนสมองเรามันหลั่งอะดรีนาลีนออกมาเนาะ แล้วก็ทำให้เราแบบ หายเครียดได้ครับ วิชานี้นะครับก็ ถามว่า มีงานเยอะไหมก็สำหรับผมก็ น่าจะสมควรกับคะแนนนะครับใน100คะแนนเนาะก็ แบ่งสอบเป็น35แล้วก็คะแนนเก็บอีก65นะครับก็ รู้สึกว่าก็สมเหตุสมผลดีครับ อาจารย์ สอนก็ อาจารย์ผู้สอนของผม ก็เป็นคนที่รู้สึกว่าฟังแล้วก็ แกเป็นคนที่มีความรู้มากรู้สึกว่าเป็นผู้ที่พึ่งพาได้แล้วก็ ให้คำปรึกษาได้เลยครับก็ แกเป็นคนที่สอนแล้วก็ เรารู้สึกว่า เหมือน ผู้ใหญ่คนหนึ่งเหมือนพ่อแม่ของเราเลยแบบฟังไปแล้วรู้สึกถึง เหมือนเรื่องของเราเลยเราทำอย่างนี้เราใช้ชีวิตอย่างนี้สอนแนวคิดของเราว่าทำอย่างนี้ดีไหม ทำแบบไหนถึงจะดี เหมือนพ่อสอนลูกอะครับเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรชี้แนวเป็นแนวทางให้เรา แบบเหมือนมาบอกให้เราแบบว่าทำตามเป็นแนวทางให้ก็ได้แบบทำยังไงถึงจะสำเร็จทำยังไงถึงจะถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ ก็เหมือนผมนี่แหละครับก็ ทุกวันนี้ก็วางแผนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นปี3แล้วก็ เหลืออีกปีนึงครับก็จะเรียนจบก็ ลงรายวิชานี้ก็เพราะว่าเหมือนแบบว่าศึกษามาวิชานี้สอนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตการมีเป้าหมายในชีวิต การมีคติเตือนใจในชีวิตของเราการ ทำชีวิตประจำวันให้มีความสุข ดังรายวิชานี้ครับก็ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะขอบคุณรายวิชานี้นะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ ผู้สอนนะครับที่ทำให้ ได้ ศึกษาเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตจริงๆในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับก็ เรียนก็ มีเครียดครับมีเครียดบ้างแล้วก็มี ความรู้สึกแบบว่า มีความสุขกับมันครับแล้วก็ จะตั้งใจเรียนตรงนี้ครับเพื่อเก็บประสบการณ์ในมหาลัยไปทำงานแล้วก็ ไปสร้างครอบครัวไปสร้างประโยชน์ให้ ชุมชนของเราที่เราจากมาครับแล้วก็สร้างประโยชน์ให้ นายทุนของตัวเอง <laughs> แล้วก็ ไป ทำงานให้มีคนรักคนหลง ให้มีคนรู้จักให้มีคน ยกยอนะครับ ก็ การคิดก็ให้มีทัศนคติเหมือนอย่างที่ว่าครับการมีทัศนคติที่ดีก็ จะช่วยทำให้เราเป็นคนที่ nice ได้ครับ การยิ้มเหมือนกันก็ช่วยให้เราเป็นคนที่มีบุคลิกดีได้ครับ ก็สุดท้ายแล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนใน sec นะครับ ที่ทำให้ผมมีความคิดแล้วก็เป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้ครับ ขอบคุณครับ